เอส เค ครับผม
อะไรพี่หนูอยากตื่นเต้นด้วย
โอ้โห
อะไร
ถูกกว่าถูกถูกกว่ากูซื้อเองอีก
รองเท้าของพี่เองเลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเราเป็นน้องใหม่เพิ่งทำแบรนด์กันมานะครับผม
แหมน้องใหม่ซะด้วย
ใช่ครับทำกันมาสิบสองปีแล้วนะครับ
เอาน้องใหม่มาก
ขายไปแปดหมื่นกว่าคู่
โอ้ ดูดีไซน์สิ
ก็เรียกว่าก็เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผม
อ่า คิดเอง
อ๋อคิดเองคิดเองใช้คำว่าได้แรงบันดาลใจได้แรงบันดาลใจ
คิดเอง ค่ะ
ต่อแล้วครับก็เป็นรองเท้าที่พี่ใส่ออกในรายการนะครับพันกว่า อี พี แล้ว
ฮะ
รายการชื่อคนหัวครัวอยู่ในบ้านอีกสีหนึ่ง
โอ้ย อ่าสีแดงสีแดง
อ่าสีแดงนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสำหรับคนชอบลุย
ค่ะ
คือต้องเปิดใจนะเพราะตอนนี้ถ้าเกิดเป็นแบรนด์ street เนี่ยมันกลายเป็นสายรองเท้ายาง อี วี เอ หมดแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเก่าได้สกปรกไม่ได้ลุยน้ำลุยฝนได้งานเดินป่าคือเดินเขาช่วงหน้าฝนคือสามารถใส่กางเกงสแลกกางเกงยีนขาสั้นขายาวแต่งหล่อลำลองได้หมดคู่เดียวจบครับ
ค่ะ โอ้แล้วอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ปกติต้นทุนเราที่ สี่พันห้าร้อย เราขายวันนี้ เท่าไหร่
สี่พันห้าจริงปะเออ
ปกติขายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอันนี้คือถูกที่สุดแล้วเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของบริษัทซื้อทีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่แปดร้อยบาทแม่ด้วยวันนี้ตั้งที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ TikTok ลดเพิ่มอีก
เหลือหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบา
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดมาพี่ก็ไม่เคยเห็นโปรนี้มาก่อนเลยเหมือนกันนะครับเกิดมาไม่เคยเลยอันนี้โปรสิ้นคิดนะครับผมทุกคนครับ
ท โอ้โหวันนี้เราขายแค่หนึ่งข้าง
รับประกัน ใช่ครับผมหนึ่งข้างหกร้อยกว่าสองข้างหนึ่งพันสองร้อยเฮ้ย
เอ้ ย
ราคาเดิมแล้ว เราเคยทำโปรนี้มาก่อนนะครับผม
ซื้อหนึ่งข้างแถมหนึ่งข้าง
ใช่ครับผมก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับทุกคนครับซื้อข้างซ้ายเราแถมข้างขวาถ้าซื้อข้างขวาเราแถมข้างซ้ายให้ครับ
โอ้โห นี่มันเป็นรองเท้าเท้าเดียวในประเทศไทยที่ทำโปรแบบนี้เลยอะ
ไม่พอนะครับรถตอนนี้ครึ่งราคาเราแถมให้ด้วยครับเป็นกระติกน้ำนะครับเก็บความร้อนแบบดิจิตอลนะครับอันนี้ก็ปกติสี่ร้อยบาทนะครับก็แถมไปฟรีเลย
เอา หนูนึกว่าเอามาขายด้วยให้ฟรีเหรอ
อันนี้ให้ฟรีครับให้ฟรี
เฉพาะในไลน์นี้
ใช่ครับ
โอ้ my god
หรือ หรือถ้าใครไม่อยากได้รองเท้านะครับซื้อกระติกน้ำไปที่หกร้อยบาทแถมรองเท้าไปฟรีครับผมเออเอาที่ชอบ
โอ้ แล้วถ้าไม่อยากได้อะไรเลยล่ะ
กราบเถอะครับ กราบเถอะครับช่วงนี้คริปโตตกครับผม
เออทุกคนกดได้เลยนะทำไมต้องใส่รองเท้าแบรนด์นี้ครับพี่
อ่ะสำหรับพี่นะมันเป็นรองเท้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็คือก่อนหน้านี้เวลาพี่ลุย YouTube เนี่ยพี่เป็นคนชอบ
I love TikTok I love TikTok I love the way in the world
I love TikTok นะครับ love TikTok ครับก่อนหน้านี้เวลาเราออกรายการเนี่ยเป็นสาย adventure อยู่แล้วก็คือเข้าป่า
ค่ะ
camping ตกปลานะครับผมปกติผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่เวลาแพ็คกระเป๋าไม่ชอบใส่อะไรไปเยอะถูกไหม
ค่ะ
เราก็สามารถจะใส่รองเท้าคู่นี้ขึ้นเครื่องบินได้เลย
หนูมีข่าวดีจะบอก
จะบอกว่า
ลูกค้ายืนยันมาแล้วหนึ่งออเดอร์สองข้าง
เอาสุดยอดครับผม
โอ้โห
สั่งวันนี้ส่งวันพรุ่งนี้เลยเออ
อ่า
โอ้ได้มาแล้วหนึ่งข้างใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เออรบกวนสักข้างนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน ก็เดียวมันเป็นสำหรับสาย adventure แหละหลายคนตอนนี้ยังงงอยู่ว่ารองเท้ายาง อี วี เอ มันดียังไงอย่างที่บอกถ้าเกิดหน้าฝนอย่างนี้แหละปกติเวลาใส่รองเท้าไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือฝนตกลงมาบางทีต้องถอดรองเท้าหารองเท้าแตะใส่กลับบ้านดูไหมเพราะว่าถ้าเป็นรองเท้าทั่วไปโดนฝนโดนน้ำเปียกสกปรกเหม็นละใส่ไม่ได้ละ
ค่ะ อืม โอ
แต่นี่มันก็คือรองเท้าสามารถลุยน้ำได้เลย
้ ค่ะ
งานการเกษตรช่วงนี้อยู่ที่ทางอีสานเยอะนะครับผมทำไร่ทำสวนสกปรกปั๊บกลับมาล้างกลับมาขาวเหมือนเดิมเลย
ค่ะ โอ
ช่วงหน้าห้นาวนะครับใครเป็นสายแคมปิ้งตัวนี้เลยเดินป่าตัวนี้เลยอ่าน้องเจนนี่ลองดู อันนี้ใส่ได้ไหมนะ
มันมีคางคกข้างในไหมพี่ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่ตะขาบเฮ้ย
ฮะ อุ้ยสบายอ่ะ
อันนี้คือนุ่มที่สุดแล้วนะครับคือจริงแล้วในไทยเรามีอยู่ประมาณสาม สามแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นจากอเมริกาแล้วก็ที่เห็นตามตลาดนั้นก็คือของทางจีนแต่ของเราคือรองเท้าที่ดีไซน์จากคนไทยทำในโรงงานไทยเพื่อคนไทยนะครับที่บอกว่านุ่มที่สุดเพราะว่าเราฉีดยางในเมืองไทยเจ้าเดียว
โอ้ โอ้ยสวยอ่ะทุกคนดูสิ
อ่าใส่ง่ายนะครับผมกางเกงขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้นะครับสแล็กยีนได้ใส่ไปเที่ยวผับตอนคืนโดนใครเหยียบเท้าสกปรกปั๊บกลับมาล้างกลับมาสะอาดใหม่ครับผม
เฮ้ยเหยียบเท้ากูเหรอเหยียบเท้าเหรอเอาไงฮะ
ใช่ครับคือทางบ้านบอกว่ากระโดดเตะปากเบียงได้เพราะมันนุ่มครับผม
เอ้ ยเฮ้ยหนูอยู่สมาคมเมียว่ะ
นุ่ม โอ้ครับผมแต่ว่าอย่าเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหัวแตกแทนครับผม
โอเค โอเค ราคาดีมาก
อันนี้คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ไม่เคยเห็นราคานี้มาก่อนเลย
ค่ะ
ไม่ไม่จะบอกว่าในชีวิตไม่เคยมีราคานี้มาก่อน
อุ้ย
จริงๆไม่ว่าจะช่องทางไหนหรือว่าพี่ภูมิขายเองหรือว่าอะไรก็ตามกำลังช็อกอยู่
ใช่ครับเกิดมาไม่เคยอันนี้คือสาบานได้เลยนะครับผมครั้งแรกเลยที่ลงมาถึงหกร้อยกว่าเหงื่อแตกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เกินไปมากเกินไปมาก
ใช่
พี่ขอดนตรีเร่งจังหวะให้ดีเจภูมิขายแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
มาเดี๋ยวเอาแบบไหน
เอาแบบรัว
เอาแล้วคุณผู้ชมทางบ้านครับผมฝากไว้ในอ้อมกอดของคุณด้วยรองเท้า เค เอช เค ดีไซน์อิตาลีผลิตที่เยอรมนี โกหกล้วนๆครับ ของคนไทยดีไซน์ในเมืองไทยโรงงานไทยเพื่อคนไทยนุ่มสุดในตลาดแล้วนะครับปกติพันสองตอนนี้เหลือหกร้อยกว่าบาทครับ
อ่า เออ เออ
ซื้อข้างซ้ายแถมข้างขวาซื้อข้างขวาแถมข้างซ้าย
โอ้ไม่ว่าคุณจะเดินไปหน้าหรือถอยหลังคุณสามารถใส่ได้เลย
ถูกต้องแล้วครับสำหรับหลายคนตอนนี้ไม่แน่ใจว่าซ้ายอะไรไม่ต้องกลัวจิ้มไปก่อนถ้าเกิดใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟรีให้หนึ่งครั้งครับ
โอ้ เปลี่ยนไซส์ได้ด้วย
รับประกันนะครับเราไปดูในรีวิวได้นะเหลือเวลาไม่เยอะนะครับตอนนี้ขายไปประมาณ หกหมื่น คู่นะครับความพึงพอใจลูกค้า สี่จุดแปด ดาวไม่พอนะครับวันนี้นอกจากรองเท้าแล้วยังแถมด้วยนะครับกระติกน้ำดิจิตอลนี่ครับมูลค่า สี่ร้อย บาทเอาไปฟรีๆครับผม วันนี้มาเน้นขาดทุนนะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดใจนิดนึงเปิดใจนิดนึง
เดี๋ยวไป ไปไป
รองเท้ายาง อี วี เอ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะครับมันแตกต่างจากรองเท้าทั่วไปตรงที่ว่ามันสามารถลุยบกก็ได้ลุยน้ำก็ได้งานทะเลงานป่าเดินเขาแคมปิ้งใส่ได้ตลอดครับเกงขาสั้นเกงขายาวใส่ได้กับทุกลุคคู่เดียวจบรองเท้า เค เอช เค Shoes ครับลองนึกดูช่วงหน้าหนาวใครเป็นสายแคมปิ้งสายเดินป่าคู่นี้แหละลุยน้ำลุยโคลนกลับบ้านล้างปุ๊บกลับมาสะอาดเหมือนเดิมไม่สามารถเสียทรงได้ไม่สามารถที่จะเก่าได้ครับหน้าร้อนเจออะไรเอ้า
โอ้โห โอ้โห
music fest ใช่ไหมไปลุยเลยครับผมงานแต่ละคันเก๋ๆเท่ๆนะครับผมลุยน้ำได้หน้าฝนตอนนี้แทนที่ไปทำงานใส่รองเท้าไปเจอฝนแล้วไงโอ้โหสกปรกเหม็นชื้นอับนะครับคู่นี้ใส่เข้าไปครับลุยน้ำได้ลุยบกได้คู่เดียวจบปกติพันสองตอนนี้เหลือหกร้อยกว่าบาทยังไม่พอแถมกระติกน้ำมูลค่าสี่ร้อยบาทซ้ายใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ฟรีครับผม
อ่า ไปไปไป ไปไปไป โอ้
ราคานี้ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับสาบานเลยชีวิตนี้ตอนนี้เนี่ยในช็อปหน้าร้านพี่ยังขายพันสองอยู่เลยจริงครับมาร้านเจนนี่ตอนนี้หกร้อยกว่าบาทราคาสิ้นคิดครับถ้าไม่กดตอนนี้ไม่มีวันเห็นราคานี้อีกแล้วสาบานได้เลยยืนยันกันได้นะใครเคยเห็นราคานี้สามารถเอาตีนมาถีบหน้าพี่เลยนะครับผมพูดอย่างนี้ทุกรายการนะครับหน้าถึงได้เป็นอย่างนี้ครับแหม
จริงเหรอ โอ้ โอ้ อ๋อ
อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆไม่เคยเจอราคานี้เลยนะครับอันนี้ถือว่าลดแลกแจกแถมที่ก็ต้อง
เออ
I love TikTok นะครับคอนเซ็ปต์โค้ดให้ด้วยครับ
ไป ไปไปไปเอาให้ถึงสองแสนเอาให้ถึงสองแสนเอาให้ถึงสองแสนกับดีเจภูมิไป
หนึ่งสองแสน ละ ราคานี้ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วนะครับ ทุกคนครับ แล้วจะขายแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ หมดแล้วหมดเลย ถ้าเกิดไม่รีบจับจองไว้ตอนนี้ กลับไปซื้อที่พันสองครับ ลองเปิดใจรองเท้ายาง อี วี เอ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกของคุณนะครับ ใส่ยาวๆหลายปี ไม่ว่าเจอความสกปรกใหญ่กลับน้ำกลับบ้านไปล้างน้ำปั๊บกลับมาขาวสะอาดเหมือนเดิมทรงไม่สามารถจะเสียทรงได้เก่าไม่ได้
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
สกปรกไม่ได้ เหม็นอับไม่ได้ นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหเหงื่อยางแตก
ไปไปไปเอาพัดลมให้พี่ภูมิหน่อยฮะ
ที่สำคัญนะครับ
หรือไม่ก็ ambulance เลย
ตอนนี้ใครก็ตามนะที่เราคิดว่าไม่มั่นใจว่าไซส์ขนาดไหนจิ้มมั่วๆซั่วๆไปเลยครับไซส์ไหนก็ได้ครับ ลองใส่ดูนะฮะเดี๋ยวพี่สามารถส่งมา
อีกหมื่นกว่าบาทอีกหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเท่านั้นหมื่นกว่าบาทเท่านั้น พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไซส์ให้ฟรีได้ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์กดราคานี้ให้ได้ก่อน
ขออนุญาตค่ะ
ขอบคุณครับน้องเจนี่
พอดีว่าผัวหนูไม่อยู่ขออนุญาตนะคะพี่ภูมิ
ได้เลยครับขอบคุณนะครับผม
เคยมีผู้หญิงเช็ดให้แบบนี้ไหม
อ่าปกติครับ
ทุกคืน
ไม่มี
เออ
เอ้าเหลือแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนาทีสุดท้ายแล้วครับทุกคนครับ
สามสิบเจ็ดหมดแอดมินเติมได้ไหมตั้งห้าคู่
อ่าเติมมาหน่อยครับเติมมาหน่อยครับ
เติมมาก่อนพรุ่งนี้ก็ไปตัดไซส์มาต่อกันทำไงก็ได้แล้วพี่ สามเจ็ดหมดเร็ว
ราคานี้ ราคาสิ้นคิดแล้วนะครับไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะไม่เคยเห็นมาก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมือสุดท้ายมือสุดท้าย
ถ้าเกิดสามสิบเจ็ดหมดสามสิบแปดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีอย่างที่บอกไว้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับรองเท้าเชื่อว่าในอนาคตนะครับรองเท้าจะกลับมาเป็นรองเท้ายาง อี วี ตอนนี้ high street brand ทั้งหมดนะครับก็หันมาใช้รองเท้ายางแล้วเบากว่ารองเท้าผ้าใบถึงห้าเท่านะครับทนกว่าลุยน้ำลุยบกนะครับผมคู่เดียวจากผู้ชายสำหรับสายลุยจะบอกได้เลยว่าคุณจะไม่กลับไปใช้รองเท้าใบเหมือนเดิมนะครับวันนี้หกร้อยบาทแถมกระติกน้ำดิจิตอลให้อีกด้วย
ไปไปไป ไป สองแสนแล้ว พี่ภูมิ
เอ อ
ขายขายให้ได้แปดร้อยหกสิบคู่ให้มันเป็นเลขอีกสิบคู่สุดท้ายสิบคู่สุดท้าย
เอาสิบคู่สุดท้ายเปิดได้เปิดได้สิบคู่สุดท้ายทุกคนครับรองเท้ายาง เค เอส เค โค้งสุดท้ายแล้วราคาหกร้อยบาทแต่วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อหนึ่งคู่แถมกระบอกน้ำฟรีด้วยนะครับมูลค่าสี่ร้อยบาท
ห้าคู่ห้าคู่พี่ภูมิ
ห้าคู่สุดท้ายใครจิ้มได้ก่อนเอาไปใครจิ้มได้ก่อนไปเออทะลุแล้ว
พี่ภูมิโอเคนะ พี่เหนื่อยยัง
เหนื่อยครับ
ยังไม่เหนื่อยให้มันได้เก้าร้อยสิมันได้เก้าร้อย
เก้าร้อยคู่ เหลือเก้าคู่ครับเหลือเก้าคู่ราคาสิ้นคิดครับ รองเท้ายางอีเวครับเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์ครับผม
อีกยี่สิบแปดคู่สุดท้า
ยี่สิบแปดคู่สุดท้ายหมดแล้วหมดเลย
ย
หน้าช็อปพี่ตอนนี้พันสองสำหรับน้องเจนนี่โดยเฉพาะนะครับหกร้อยกว่าบาทไม่พอแถมกระติกน้ำดิจิตอลไปด้วยครับห้าคู่สุดท้ายครับผมเปลี่ยนฟรีครับรองเท้ายางอีเวคนหัวครัว โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เหนื่อยวะ
คุณนี่เป็นเรื่องของตำนานจริงครับน้องเจนนี่
หนูไปนอนดีกว่าหนูเหนื่อยแล้ว อะไรอะแค่หัววันอยู่เลยอะ
อันนี้คือมาห้าทีนะนี่อยู่มาเดือนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวไปจี้จุดทำไมเหนื่อยชิบหายเลย อยากนอนอ่ะ
ถือว่าช่วยเหลือเรียกว่าคนตาดำๆตัวเล็กๆอย่างพวกเราครับผม
อุ้ยพี่หนูสวยไหมล่ะ
สวยสวย
ถ้าสวยให้ได้ถึงเก้าร้อยห้าสิบหน่อย
เอา ไปต่อครับ ราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับรองเท้าคนหัวครัว สำหรับคนสายเลยปกติ พันสองร้อย บาทวันนี้หกร้อยกว่าบาทนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอากระติกน้ำเย็นดิจิตอลไปด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็สี่ร้อยแล้วนะครับลดแลกแจกแถมครับ
ไปไปไปเอาไปไปไป
ด่วนครับสิบเจ็ดคู่สุดท้าย
ไปไปไป
กับราคาเรียกว่ามหากาพย์ที่สุดแล้ว ปกติพี่ซื้อเองแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ใส่ลุยทุกที่ งานทะเล งานป่า งานไร่งานสวน ไม่สามารถเก่าได้ ไม่สามารถสกปรกได้
สิบเจ็ดคู่สุดท้าย
ไม่สามารถเหม็นได้